สวัสดีครับ คลิปนี้จัดทำโดย oatonline dot com นะครับ เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน eBay Amazon นะครับ แล้วก็เรามีโปรโมชั่นคอร์สเรียนบวกราคา เพื่อนๆสามารถไปดูเบื้องต้นได้ที่หน้าเว็บไซต์นะครับ อ่ะ คลิปนี้ไม่ใช่คลิปหาสินค้าขายดีครับ แต่ผมจะมาพูดเรื่องว่า ไอ้ที่ผมพูดเสมอเลยว่าขายฝรั่งกำไรดีกว่าขายคนไทยเนี่ย เออ มัน มันต่างกันยังไง คือผมเชื่อว่าอย่างนี้ เพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่มาเรียนกับผมบางคนก็อยู่อเมริกาอยู่แล้ว บางคนก็อยู่แคนาดาก็มีออสเตรเลียก็มี กลุ่มนี้ไม่ใช่ปัญหาครับ เขาเข้าใจว่าขายฝรั่งกำไรดีกว่าขายคนไทยยังไง แต่ยังมีอีกกลุ่มเยอะเลยที่บอกว่าไม่เคยขายของออนไลน์เลย ไม่เคยขายต่างประเทศเลย แล้วมัน มันจะกำไรดียังไง กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ไม่เข้าใจว่า เฮ้ย ค่าครองชีพมันเป็นอย่างไร ผมขอยกตัวอย่างนิดนึงก่อนสมัยก่อนเนี่ยที่บ้านเรานะครับ ค่าของไอ้ค่าใช้จ่ายขั้นต่ำแรงงานขั้นต่ำที่ สองร้อย กว่าบาท แล้วอยู่ดีๆวันนึงนะครับ รัฐบาลนึงก็ปรับให้มาเป็น สามร้อย ปัจจุบันรัฐบาลใหม่เข้ามาบอกว่าจะปรับให้เป็น สี่ร้อย แต่ยังทำไม่ได้ แต่ก็ขึ้นมาประมาณ สามร้อยยี่สิบ สามร้อยสามสิบ เหตุผลเพราะอะไรถึงขึ้นไม่ได้ เพราะว่าอย่างนี้ครับยิ่งเราปรับค่าแรงขั้นต่ำขึ้นเท่าไหร่ ร้านอาหารที่เขาขายของ เขาต้องปรับค่าแรงขั้นต่ำขึ้น พอปรับค่าแรงขั้นต่ำขึ้น ต้นทุนมันก็สูงขึ้น คุณดูตอนปรับ สามร้อยสิครับ ข้าวเคยจานละ สามสิบ สามสิบห้า พอปรับ สามร้อย ข้าวกลายเป็น สี่สิบห้า สี่สิบ ห้าสิบ ถามว่าถ้าเกิดปรับเป็น สี่ร้อยยี่สิบ ห้าร้อย ข้าวจะจานละเท่าไหร่ แล้วผมก็กล้าพูดเลยว่า คนสมัยก่อนที่ได้ค่าแรง สองร้อย สามร้อย สองร้อย กว่าบาทคุณกินจานละ สามสิบห้า แต่พอคุณได้เงินมากขึ้น สามร้อย จริง แต่ค่าข้าวคุณเพิ่มขึ้นจานละ สี่สิบ ห้าสิบ สุดท้ายก็ไม่มีเงินเก็บอยู่ดี อ่ะ นี่คือเมืองไทยใช่ไหมครับ ต่อไปฮะ เราจะไปดูเมืองนอก เริ่มต้นด้วยนี่ครับ คลิปเพื่อนๆลองไปเสิร์ชได้เลยนะครับ ค่าแรง ยู เอส เอ จริงๆ ค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยของเขามันมีหลายรัฐ เพราะฉะนั้นด้วยความที่มีหลายรัฐก็ไม่เท่ากัน อ่ะ ดูอย่างที่คนนี้ก่อนนะครับ คนนี้เขียนเลยว่า เอ้ย ดูค่าแรงขั้นต่ำในในอเมริกานะครับ อ่ะ ไปดูของเขานะครับ แต่ผมจะปิดเสียงนะครับ เดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์นะครับ แล้วก็ไม่เพลย์ด้วยนะครับ แต่เราจะไปนี่ที่เขาที่เขาโพสต์เขาจะมีเขียนไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมหาให้ก่อน อ่ะ ของเขานะครับ เขาอยู่ที่รัฐเวอร์จิเนีย ค่าแรงขั้นต่ำอยู่ที่ เจ็ดจุดสองห้า ดอลลาร์ต่อชั่วโมง และเขาบอกเขาทำงานได้วันหนึ่งเนี่ย ถ้าเป็นอาชีพเสิร์ฟ พนักงานเสิร์ฟเนี่ย ค่าแรง เจ็ดสิบสอง เนี่ย สิบ ชั่วโมงครับ เขาสามารถทำได้ถึง สิบ ชั่วโมงต่อวันที่รัฐเวอร์จิเนีย เขาจะได้รายวันนะฮะ นี่เป็นต่อวันนะครับ เจ็ดสิบสองจุดห้า ดอลลาร์ เอาตีง่ายๆสัก สามสิบ บาทแล้วกัน เจ็ดสิบสอง จุดห้า คูณ สามสิบ ประมาณการ สองพัน กว่าบาท นี่คือทำเงินได้ สองพัน กว่าบาทนะครับ ต่อวันบ้านเราตอนนี้ก็ สามร้อยยี่สิบ ใช่ไหม ต่างกันมากเลยนะ เออ น่าไปอยู่อเมริกาไหม มันก็น่าไป แต่ครับ แต่ด้วยความที่ค่าแรงขั้นต่ำได้ สองพัน กว่าบาท เกิดอะไรขึ้นครับ อ่า นี่ครับบินฮะ กินกาแฟ สองจุดเจ็ดห้า นะครับ ขนมปังอีกเท่าไหร่ ในคลิปนี้ก็พูดอยู่นะ ตรงไหนไม่รู้ผมต้องค่อยๆเลื่อนไป คือจริงๆผมดูมาแล้วแหละ ขนมปังอีกประมาณ สาม เหรียญนะครับ เบ็ดเสร็จมื้อเช้าครับ โดนไป หกจุดสามเจ็ด ดอลลาร์ แต่ผมเชื่อว่านะครับ ค่าแรงขั้นต่ำบ้านเรา สามร้อยยี่สิบ คุณคงไม่กินขนมปังกาแฟแน่นอน อาจจะหาร้านข้าวที่แบบ สามสิบสี่สิบ บาทถูกไหมครับ ค่าโรงหนังนี่ไม่ต่างอะไรจากเมืองไทยนะ เมืองไทยโรงหนังแพงจริงๆนะฮะ นี่ครับแวบๆนะครับ โรงหนังประมาณ สิบเอ็ด เหรียญนี่เขาไปดูหนังด้วยนะครับ แล้วก็นี่ครับไปซื้อข้าวมื้อเที่ยงกินนะฮะ มื้อเที่ยงกินนะครับ นี่ก็จะมีเซตข้าวเซตน้ำนะครับ เบ็ดเสร็จ แต่รัฐเวอร์จิเนียเนี่ยค่าแรงถูกก็เลยทำให้ค่าครองชีพอะครับ มันไม่แพง มื้อเที่ยงก็กินไป สามร้อยห้าสิบหก บาท สิ่งที่ผมจะพูดคืออะไร นี่คือมื้อหนึ่งที่เขากิน อันนี้คุณจิโร่ครับ คนนี้ก็เป็นคนดังนะฮะ มีคนติดตามเยอะมากนะครับ คุณจิโร่ก็ทำคลิปขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ว่าของเขานี่อยู่รัฐไหนผมจำไม่ได้ละ อยู่แถวๆ นึกไม่ออกอ่ะ ไม่แน่ใจ ไม่พูดดีกว่า แต่ว่าของเขาเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนก่อน ค่าแรงในเมืองคุณจิโร่เนี่ยได้ได้เยอะกว่าคุณคลิปนี้หน่อยหนึ่งนะครับ คลิปนี้ได้น้อยมากนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปนี้อีก คุณพี่คนนี้ได้เยอะกว่าใครเพื่อนเลยนะฮะ อ่ะ ไปดูคุณจิโร่หน่อยนะครับ คุณจิโร่เนี่ยนะครับ ได้ชั่วโมงละ สองร้อยเก้าสิบห้า บาท และทำงานนะฮะ ของเขานี่ สองร้อยเก้าสิบห้า นะครับ แล้วก็ทำงาน แปด ชั่วโมง อ่ะ สองร้อยเก้าสิบห้า ต่อชั่วโมงนะครับ ทำงานวันละ แปด ชั่วโมง ที่รัฐคุณจิโร่เนี่ยได้ขึ้นมาหน่อยที่ สองพันสามร้อย แล้วก็เขาก็พาไปกินข้าวเหมือนกันเลย ไปกินขนมปงขนมปังกินข้าวอะไรประมาณนี้ให้อยู่ใน ใน ใน ในวันหนึ่งได้นะครับ ในวันหนึ่งได้ เขาพาไปดูค่าใช้จ่ายในการกินเนี่ยนี่เหมือนกันเลยเนี่ยค่าใช้จ่ายเนี่ยกินเนี่ยวันหนึ่งหมดไปเท่าไหร่เนี่ยมื้อหนึ่งหมดไปแปดเหรียญสองร้อยห้าสิบสองบาทในหนึ่งมื้อก็คือมีเงินเก็บอะแต่สิ่งที่ผมกำลังจะพูดคือด้วยบางรัฐนะแต่บางรัฐนี่ชั่วโมงละสิบห้าเหรียญก็มีนะอ่ะให้ดูอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งคนนี้แบบได้เยอะกว่าใครเพื่อนเลยเพราะว่าพี่เขาไปทำงานที่ร้านสปาร้านสปานะครับนี่แล้วก็ร้านสปานี้นะครับอัตราที่เขาได้นะครับอันนี้โหดมากนะครับนี่ทำงานในต่างแดนร้านสปาที่สองพันสิบเก้าด้วยนะปีที่แล้วนะครับหนึ่งชั่วโมงได้ถึงสามสิบเหรียญเลยนะครับทำงานห้าวันเฉลี่ยวันละแค่สี่ชั่วโมงเองนะครับผมลองคำนวณแล้วครับอาทิตย์หนึ่งนะฮะเขาได้ถึง สองหมื่นสี่พัน บาทถ้า สองหมื่นสี่พัน คูณสี่อาทิตย์แสนบาทนี่ทำงานสปาได้ชั่วโมงละสามสิบเหรียญเลยแต่นี่คือไม่ใช่ขั้นต่ำนะอ๋อแต่นี่เป็นขั้นต่ำของร้านสปาด้วยถ้าเขาได้เงินมากกว่านี้มันจะมากกว่านี้อีกประเด็นที่ผมบอกคืออะไรครับเพราะเขาได้ค่าแรงขั้นต่ำขนาดนี้ต่างประเทศเนี่ยมันจะได้ค่าแรงขั้นต่ำขนาดนี้ถามว่าถ้าเขามีรายได้ชั่วโมงละสามสิบเหรียญเจอของสิบห้าเหรียญเนี่ยนี่คือต่อชั่วโมงด้วยนะ <coughs> ขอโทษจามต่อชั่วโมงด้วยนะ <coughs> ทำงานวันละสี่ชั่วโมงเองได้เงินละหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญแต่คุณจิโร่ผมเคยเหมือนกันไปดูในบางคลิปของเขาเขาบอกเวียนสามล้านเลยในหนึ่งวันเขาทำงานได้ถึงวันละสองร้อยเหรียญอันนี้เยอะกว่าใครเพื่อนเลยแต่ถ้าขยันจริงๆนะครับคุณหมุนเวียนร้านดีๆคุณก็ได้เงินเยอะวันละ สองพัน เหรียญวันละ หกพัน เลยนะคุณจิโร่ที่ผมเห็นเขาทำได้มากกว่านี้อีกแต่ว่ามันเนี่ยงานชั่วโมงตีเป็นต่อชั่วโมงมันจะได้ต่ำแต่ที่ผมจะบอกคือพอได้รายได้เท่านี้สินค้าที่มันต้องซื้อเข้าบ้านต้องกินต้องใช้อะครับถ้าของราคาแค่สิบห้าเหรียญยี่สิบเหรียญผมบอกเลยว่าคือคือคือเอาง่ายๆตรงนี้แต่ว่าพอไปกินนะมันจะมีคลิปนี้อีกนี่คุณเอามาดูค่าใช้จ่ายซึ่งแบบอ่ะแต่ว่าฝรั่งก็ไม่ได้กินนอกบ้านทุกมื้อนะแต่อันนี้คือเป็นเรทราคาที่ไม่แพงเลยนี่เป็นร้านอาหารไทยนะครับซึ่งคุณมอสมอสซาร่าเนี่ยนะครับมอสซาลานะครับพาไปทัวร์กินนะอ่ะมาดูค่าใช้จ่ายเมื่อกี้รายได้ใช่ไหมนี่ร้านแรกเป็นร้านไทยนะครับโดนไปยี่สิบเหรียญเขาบอกว่าไม่แพงเลยไปอีกร้านหนึ่งครับเป็นร้านอาหารจีนครับร้านอาหารจีนนะครับสั่งข้าวสองถ้วยโดนไปสิบเจ็ดเหรียญตีไปเลยนะนะสิบห้าเหรียญสี่ร้อยห้าสิบอ่ะอันนี้ก็ตกเป็นห้าร้อยกว่าบาทเขาก็บอกไม่แพงเลยไปอีกร้านนึงครับไปกินเบอร์เกอร์ครับมีภาษีด้วยนะฮะเบ็ดเสร็จยี่สิบหกเหรียญกินเบอร์เกอร์คุณมอสบอกไม่แพงเลย ผมกำลังทำอะไรให้คุณดูครับ อันนี้เบอร์กงเบอร์เกอร์ In and Out นะครับ ไปอีกร้านนึงอีกอ้าวไปอีกร้านนึงอีก นะอันนี้ก็ร้านเบอร์เกอร์เหมือนกันนะครับ อ่ะก็ตีไปประมาณสิบเหรียญก็ไม่แพงเลย เห็นไหมแต่นี่เบ็ดเสร็จรวมผสมภาษีนี่สิบเจ็ดนะ ไปอีกครับอันนี้ร้านกาแฟข้ามไปสตาร์บัคราคาเดียวกับเมืองไทยนะฮะเมืองไทยแม่งถ้าเป็นเปรียบเทียบค่าครองชีพนี่สูงพอสมควรเลย เขาก็ไปกินอีกร้านนึงอีกเอ้า ดูนะ ร้านนี้ก็กดไปเท่าไหร่ครับ นี่คือรายการอาหารนะครับ เอ๊ะเดี๋ยวนะราคาอยู่ไหนแล้วเนี่ย เห็นแต่บิน นี่เป็นอีกร้านหนึ่งนะเจมนี่มากลางคืนแล้วนะครับเขาไปสั่งของสั่งข้าวแล้วไปรับ ไม่มีราคาหรอก แต่ว่าในคลิปมันพูดไงแต่ผมไม่อยากเพลย์คลิปนะครับไม่อยากเป็นลิงก์ลิขสิทธิ์ นะแต่ไม่เป็นไรอันนี้ผมไม่ได้ทำการบ้านมาอ่ะแต่อีกร้านหนึ่งก็มีอีกครับ อีกร้านหนึ่งสรุปราคาไหมเนี่ย อันนี้เป็นแบบเหมือนอารมณ์แบบผักนะฮะร้านนี้ สรุปไหมสรุปไหมสรุปไหมอ่ะสรุปมามีสรุปเหมือนกัน อ่าอันนี้ประมาณสิบเหรียญครับสลัดสลัดสิบเหรียญ แต่ผมจะบอกนะคุณมอสซาร่านี่เขาอยู่ลอสแอนเจลิสนะครับลอสแอนเจลิสเนี่ยค่าแรงขั้นต่ำนี่สิบห้าเหรียญนะครับ บ้านเราตอนนี้ค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยบาทสามร้อยยี่สิบบาทกรุงเทพ เฉลี่ยแล้วอาหารข้าวมื้อหนึ่งนะครับสมมติรวมน้ำด้วยสมมติคุณกินเครื่องดื่มน้ำน้ำขวดในร้านก็จะประมาณสิบบาทถึงยี่สิบบาทถ้าเป็นแบบพวกเก๊กฮวยชาดำเย็นนะฮะหรือน้ำอัดลมก็สิบห้าบาทสิบบาท ก็ตีไปหกสิบบาทสินค้าบ้านเราถ้าเราเจอสินค้าหกสิบบาทเนี่ยผมบอกเลยว่า สำหรับผู้ซื้อถือว่าถูกมากเหมือนคุณไปเดินตลาดนัดเนี่ย บางทีร้อยบาทคุณยังรู้สึกว่ามันไม่แพง นั่นคือเราตีไปจากค่าแรงขั้นต่ำ ที่ สามร้อยบาทสามร้อยยี่สิบบาท แต่ที่อเมริกาอย่างที่คุณเห็นในคลิปเบื้องต้นเมื่อกี้นะครับที่ผมหามาคุณลองไป search ใน YouTube ก็ได้นะครับค่าแรง ยู เอส เอ ส่วนคลิปคุณมอสซาร่าเนี่ยคุณลอง search ชีวิตในอเมริการาคาอาหารไทยในลอสแองเจลิสจะเจอคุณคลิปมอสซาร่านะครับคลิปนี้อัพเมื่อ สิบเอ็ด มิถุนายนไปดูเต็มๆได้เพราะผมไม่สามารถ play ได้นะครับ สิ่งที่ผมพยายามจะสื่อก็คือ ด้วยความที่ค่าครองชีพมันขนาดเนี้ย การซื้อสินค้าที่อเมริกาในราคาแค่ อ่ะเราไปดูนะ Amazon เนี่ยสมมติถ้าคุณต้องการซื้อนะครับ นี่สิเป็นสินค้า best seller เลยนะครับ เครื่องออกกำลังกายนะครับ ที่เขาสามารถออกกำลังกายได้ฉันต้องการสุขภาพ เนี่ยนะครับ อย่างตัวนี้เป็น best seller เลย เดี๋ยวหาหน่อย มาเป็นเซตใหญ่ทั้งนั้นเลย อ่ะอย่างชิ้นนี้อะไรอ่ะ ชิ้นนี้นะครับ เนี่ยมีห้าเส้น ขายในราคาก็คือข้าวหนึ่งจานเท่านั้น คุณคิดภาพเหมือนเราเข้าไปใน Shopee อ่ะ เข้าไปใน Lazada สินค้าที่ราคาไม่เกินหนึ่งร้อยบาท สามารถการตัดสินใจซื้อมันง่ายหรือยาก มันง่ายมาก เพราะฉะนั้นบางคนอย่าไปซีเรียสเลยนะครับ นี่ชิ้นนี้ขายได้แรง สองหมื่นหกพัน แปลว่าขายโคตรดีเลย บางคนบอก อุ้ยขายตั้งสี่ร้อยห้าสิบเลยเหรอ ฝรั่งจะซื้อได้เหรอ ขายแพงจัง เราต้องเทียบกับค่าครองชีพครับ อย่างพี่คนนี้เดือนละแสนครับ ถ้าเขาต้องการออกกำลังกายในราคาสี่ร้อยกว่าบาท เขามีปัญญาซื้อไหม เพราะฉะนั้นหลายๆคนนะฮะ ที่แบบว่าคุณมองว่า เฮ้ย มันจะขายได้เหรอ เพราะมีบางคนเนี่ย บางทีมาเรียนกับผม เขาก็ถามในใจว่า เฮ้ย ต้องสิบห้าเหรียญ ยี่สิบเหรียญเนี่ย มันแพงไปไหม ไม่แพงเลยครับ เพราะเราขายกับคนที่มีรายได้ขั้นต่ำ เดือนเดือนเนี่ยเฉียดแสน นี่คือขั้นต่ำแล้วนะ ถ้าต้อง เออ นี่คนนี้ไม่ขั้นต่ำเท่าไหร่ สามสิบ แต่นี่คือเป็นขั้นต่ำของอาชีพเขานะ คือหมอนวด แต่อาชีพทั่วไป เพื่อนๆไปดูเลย เสิร์ชนี้เลยเนี่ย ค่าแรง ยู เอส เอ แล้วคุณไปดูเลยว่าเขาได้เงินเดือนขั้นต่ำเนี่ย เบ็ดเสร็จจริงๆนะ ขำๆก็ไม่ต่ำกว่า หกเจ็ดหมื่นบาทต่อเดือน ถ้าตั้งใจทำงานไปทำงานนะ แล้วแบบกินค่าแรงขั้นต่ำ แต่บ้านเราอ่ะ มันสามร้อยยี่สิบ คุณคูณไปนะ บ้านเราอ่ะ สามร้อยยี่สิบ ทำงานผมให้ ยี่สิบ สามสิบ วันเลยอ่ะ มันได้เท่านี้ตีไปหมื่นหนึ่งเลย แต่ถ้าคุณอยู่อเมริกา ค่าแรงขั้นต่ำ แต่ว่านั่นแหละด้วยความที่ค่าแรงขั้นต่ำขนาดนี้ ทุกอย่างมันอัพราคาขึ้นหมดนะครับ ค่าแต่ลดภาษีไม่มี แต่จะมีค่าภาษีลด ค่าภาษีบ้าน แต่ด้วยความที่ดูดูแล้วเนี่ย เขาได้เงินเดือนถึง เจ็ดแปดหมื่นบาทขึ้นไป เพราะฉะนั้นไม่แปลกเลยว่าค่าครองชีพที่นู่นอะไรมันก็แพง พอค่าครองชีพแพง แต่สินค้าที่มันจำเป็นต้องซื้อ ฉันอยากออกกำลังกายแล้ว ฉันต้องการสุขภาพอะ สิบห้าเหรียญในความรู้สึกของคนอเมริกา มันคือหนึ่งร้อยบาทบ้านเราเองครับ ผมกล้าพูดเลย ในอารมณ์แบบ สิบห้าถึงยี่สิบ เหรียญ เพราะฉะนั้นนะครับ สิ่งที่ผมพูดขายฝรั่งกำไรดีกว่าขายคนไทย ถ้าเราเลเลสินค้าที่อยู่ในสโคปไม่เกิน ยี่สิบ เหรียญ ผมบอกเลยว่าเรื่องราคาไม่ใช่ปัญหา ปัญหาคือสินค้านั้นเขาต้องการไหม ถ้าเขาต้องการบอกเลยว่าอารมณ์บ้านเราคือเหมือนเราต้องการและสินค้านั้นราคาแค่ไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท ขายไม่ยาก ความต้องการของตลาดสำคัญที่สุด อย่าไปมองเลยว่าเออเราจะขายถูกขายแพงยังไง ไม่แพงเลยครับสำหรับความรู้สึกของคนอเมริกันในราคาสินค้าที่ไม่เกิน ยี่สิบ เหรียญ ถ้าฉันต้องซื้อ ฉันจำเป็นต้องใช้ ฉันก็ซื้อได้เลย เพราะฉะนั้นอยากให้เพื่อนๆนะครับ ที่ไม่เข้าใจในการตั้งราคาขายที่อเมริกา ได้ลองปรับทัศนคติตัวนี้ดูนะครับ นี่อย่างชิ้นนี้โคตรถูกไปเลยแหละ เจ็ดจุดห้าห้า เหรียญเอง เห็นไหม นี่ขายโคตรถูกเลย ความรู้สึกเขานี่อารมณ์แบบของ ยี่สิบสามสิบ บาทเลยล่ะ ในความรู้สึกเรา อ่ะ หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ให้คนที่อยากขายฝรั่งนะครับ แล้วขายกำไรดีกว่าขายคนไทย เห็นภาพและมองออกว่าทำไมในคลิปผมจึงพูดว่าขายฝรั่งกำไรดีกว่าขายคนไทยนะครับ อ่ะ ส่วนคนไหนนะฮะ ถ้ายังขายของไม่เป็นอยากขาย eBay อยากขาย Amazon นะครับ ที่นี่เปิดสอน eBay Amazon แล้วก็เพื่อนๆสามารถไปดูราคาต่างๆนะฮะ ไม่เข้าใจความหมายที่ผมอธิบายไว้เป็นคอร์สราคายังไงเนี่ย ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ก็ไปที่ขายของนิดนึงนะครับ ไปที่หน้าเว็บไซต์ oatonline dot com คลิกที่เพิ่มเพื่อน หรือจะพิมพ์เองก็ได้นะครับ ไลน์ ก็เป็น at oatonline นะครับ เบอร์โทรคุยกับเราก่อนที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง หก เราทำคลิปขึ้น YouTube ทุกวันนะครับ ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้กับเราง่ายๆ เพียงเพื่อนๆ Subscribe กดกระดิ่ง เวลามีคลิปใหม่ๆ มีความรู้ใหม่ๆ เพื่อนๆ จะได้แชร์ไอเดียนี้ไปนะครับ อ่ะ เมื่อเช้าผมเพิ่งทำดูหลังบ้านนะครับ มีเพื่อนๆติดตามเรา หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเจ็ด ท่านนะครับ ตอนบ่ายดูซิว่าจะขึ้นหรือลง <laughs> อ่ะ ขอดูหน่อยนะครับ วิเคราะห์สินค้า ข้อมูลวิเคราะห์ในช่อง YouTube ณ ตอนบ่ายนี้มีคนติดตาม หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเจ็ด ท่านเท่าเดิม ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆใหม่ๆที่เข้ามา แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆเก่าๆที่ยังเป็นกำลังใจติดตาม Subscribe ช่องนี้ไม่รำคาญเรา แล้วก็ยัง Subscribe อยู่ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ จบคลิปนี้แล้วครับ สวัสดีครับ